ผมหวังว่าตัวเองจะสร้างรายได้ชนิดที่ช่วยสร้างความแตกต่าง แต่ผมไม่ได้เชื่อว่ามันจะนำไปสู่สิ่งที่ผมมีอยู่ในทุกวันนี้
ผมไม่มีเจ้านายมาสี่ปีแล้ว ผมใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของผมเอง และคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีทีเดียว
จะไปดูเกมลีกห้าคืนต่อสัปดาห์ก็ได้ ถ้าเราต้องการ หรือมีเวลาอยู่กับหลานๆ ฉันสามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการได้
ผมเคยทำมาทั้งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำคือยูซาน่า
หลังจากที่ฉันได้เข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจนี้อย่างจริงจัง ฉันได้ตระหนักว่าสิ่งที่ฉันปรารถนาและอยากได้ ฉันพบมันที่บริษัทนี้ค่ะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ผู้คนมากมายได้ค้นพบทั้งการมีสุขภาพที่ดีและความมั่งคั่งกับยูซานา บริษัทยูซานา เฮลท์ไซเอนซ์ก่อตั้งโดยดรไมรอนเวนส์นักจุลชีววิทยาที่มีชื่อเสียงและเชี่ยวชาญด้านสุขภาพระดับเซลล์ ดรไมรอนเวนส์ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจากการก่อตั้ง Gall Laboratory ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเป็นแลบที่ใช้ในการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเซลล์มนุษย์เขาได้พัฒนาระบบการวินิจฉัยโรครวมถึงการทดสอบวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัสเอปสไตน์บาร์สำหรับในเชิงพาณิชย์เป็นเวลาเกือบสองทศวรรษที่ดรเวนส์ศึกษาเซลล์มนุษย์เพื่อหาสิ่งที่จะทำให้พวกเขาแข็งแรง
ผมคิดว่าการค้นพบที่สำคัญที่สุด ที่เราทำในห้องปฏิบัติการคือ การเพาะเลี้ยงเซลล์มนุษย์ เมื่อเราทดลองปลูกเซลล์ด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อเซลล์ในปริมาณและในสมดุลที่ถูกต้อง และยังป้องกันเซลล์เหล่านั้นจากสารพิษที่จะเข้ามาทำลายเซลล์ ทำให้ร่างกายของเราและเซลล์เหล่านั้น ยังคงมีสุขภาพดี
จากการวิจัยมาหลายปี ดรเวนส์มั่นใจว่าสารอาหารเพื่อสุขภาพเป็นกุญแจสำคัญในระดับเซลล์ เมื่อโรคเสื่อมของเซลล์เริ่มเข้ามาฆ่าชีวิตของมนุษย์มากขึ้น รวมทั้งชีวิตคนในครอบครัวของดรเวนส์ด้วย เขาจึงอุทิศเวลาในชีวิตเพื่อถ่ายทอดความรู้ของเขา และพยายามหาวิธีการรักษาสุขภาพที่เหมาะสมมากกว่าแค่การวินิจฉัยโรค และนี่คือภารกิจที่ยูซาน่าพึงปฏิบัติและต้องทำให้สำเร็จ การเป็นผู้ผลิตยอดนิยมของโลกในด้านโภชนาการ โรงงานที่ทันสมัย และผลิตภัณฑ์ Science Based ของยูซาน่าทำให้ดรเวนส์กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเหนือกว่าผู้อื่นในด้าน Health Science และเขาได้รับการยอมรับอย่างโดดเด่นในด้านมนุษยธรรม ดรเวนส์จัดตั้งศูนย์การแพทย์ในประเทศกัมพูชาและยูกันดา และกองทุนช่วยเหลือให้เด็กยากไร้ ภารกิจขั้นสุดยอดในปี สองพันเจ็ด ทำให้เขาได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กับรางวัลดีเด่นในสาขา Life Science
คนเราทุกวันนี้ใช้ชีวิตสั้นเกินไป แต่กลับตายยาวเกินไปจากโรคความเสื่อม ผมเชื่อว่าโภชนาการที่เหมาะสม เป็นวิธีที่ดีที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าเราอยู่อย่างมีสุขภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อผมวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆในท้องตลาด ผมรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำให้เซลล์ในห้องปฏิบัติการมีสุขภาพที่ดี ดังนั้นเขาจะทำให้ผมมีสุขภาพดีได้อย่างไร เมื่อผมมองอาหารเสริมที่มีอยู่ในท้องตลาด ผมตกใจที่เห็นสิ่งมีคุณภาพต่ำและใช้ไม่ได้ผล ผมรู้ว่าต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้สเปกตรัมของสารอาหารที่สำคัญ และการป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระ ให้เซลล์มีสุขภาพที่ดีที่สุด
สุขภาพเริ่มต้นในเซลล์ของเรา และเซลล์ของเราจะถูกโจมตีจากร่างกายของเราที่พยายามป้องกันตัวเองจากความเสียหาย ออกซิเดชันตลอดเวลา ออกซิเดชันเป็นส่วนหนึ่งของน้ำที่เข้าไปภายในร่างกายของมนุษย์ แต่ความเสื่อมจะเกิดเพิ่มขึ้นจากความเครียด รังสี สารพิษในอาหาร อากาศและน้ำ การออกซิเดชันเกิดขึ้นทั้งวันและทุกวัน รวมถึงเป็นปัจจัยสำคัญในหลายปัญหาด้านสุขภาพ วันนี้สิ่งสำคัญคือ ถ้าเซลล์ของเราเสียหาย หรือถ้าเซลล์ไม่ได้รับสารอาหารที่ต้องการ เราจะป่วยได้ และอาจไม่มีพลังงานเพียงพอ เราต้องการสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อหยุดออกซิเดชัน วิตามินต่างๆ และเกลือแร่ที่คุณคุ้นเคย ไม่เพียงแต่ช่วยให้เซลล์ของคุณทำงานตามปกติเท่านั้น ยังสามารถป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระ ความท้าทายคือการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมและเพียงพอต่อร่างกาย ในสภาพชีวิตที่วุ่นวายเช่นทุกวันนี้ จากการศึกษาของหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ส่วนใหญ่ชาวอเมริกันขาดสารอาหารที่สำคัญ เช่นวิตามินอี และแมกนีเซียม ชีวิตกับอาหารจานด่วนไม่สามารถทำให้ร่างกายได้รับปริมาณสารอาหารที่เหมาะสมที่เราต้องการ ตัวอย่างเช่น การที่จะได้รับปริมาณของวิตามินอีที่เป็นส่วนสำคัญเพื่อสุขภาพที่ดีของหัวใจ คุณจะต้องกินผักขม สามสิบสาม ปอนด์ต่อวัน หรือดื่มน้ำมันดอกคำฝอยทั้งขวด หรือเพื่อให้มีปริมาณของแคลเซียม วิตามินดี และแมกนีเซียมเพียงพอ เพื่อให้กระดูกแข็งแรง คุณจะต้องกินปลาซาดีน สาม กระป๋อง หรือส้ม สิบแปด ปอนด์ หรือหากถ้าคุณชอบกะหล่ำปลี ก็ต้องทานถึง สิบ ปอนด์ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนหันมาพึ่งพาอาหารเสริมมากขึ้น ในความเป็นจริง บทบาทของอาหารเสริมเพื่อสุขภาพขณะนี้ ได้รับรองอย่างกว้างขวางในทางการแพทย์ ในปี สองพันสอง วารสารทางการแพทย์ สมาคมอเมริกัน ได้เผยแพร่สองความคิดเห็นทางวิทยาศาสตร์ แนะนำวิตามิน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ สรุปว่าผู้ใหญ่ทุกคนสมควรจะทานอาหารเสริม คุณทราบได้อย่างไรว่าควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ไหน ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมีนับร้อย ผลิตภัณฑ์พวกนั้นมีฟังก์ชันเดียวกัน หรือมีประสิทธิภาพเท่ากันหรือเปล่า อะไรที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับสูงสุดในโลก ยูซาน่ามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญทางโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทำงานร่วมกันกับมหาวิทยาลัยและสถาบันการวิจัย พวกเขาได้สร้างและยังคงสร้างที่สุดแห่งสมดุล โพเทนต์ และอาหารเสริมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ยูซาน่าควบคุมคุณภาพการผลิตของตนเองด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและดูแลอย่างใกล้ชิด ยูซาน่ากำหนดมาตรฐานโดยการผลิตสินค้าของบริษัทด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ดี คือสิ่งที่บอกไว้บนฉลากตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่อยู่ในขวด และคุณจะไม่เห็นสินค้าอื่นใดที่ตรงกับสูตรของยูซาน่า เพราะยูซาน่าเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมผู้เดียวเท่านั้นที่มีชื่ออยู่ใน Athlete Guarantee Program ซึ่งรับประกันความบริสุทธิ์ของผลิตภัณฑ์ของเรา นี่คือสิ่งดึงดูด ความไว้วางใจ และความมั่นใจของนักกีฬาโอลิมปิกทั่วโลก ด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม วันนี้แม้สิ่งที่ฉลากบอกไว้ว่าผลิตภัณฑ์ให้สารอาหารเท่าไหร่บ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่สามารถให้สารอาหารได้ตามความต้องการ ยูซาน่าเชื่อว่าเมื่อพูดถึงการดูแลป้องกันร่างกายตัวเอง สารอาหารครบถ้วนที่มอบให้เป็นสิ่งสำคัญที่เรายึดมั่นและสัญญาจะมอบให้กับผู้ใช้ ไม่เพียงแต่เซลล์จะต้องได้รับอาหารที่ดีที่สุด แต่จำเป็นต้องมีส่วนผสมที่ถูกต้อง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจำนวนมากผ่านร่างกายโดยไม่ถูกดูดซึมและออกฤทธิ์ไม่ยั่งยืน สินค้าของยูซาน่าได้รับการทดสอบและรับรองคุณภาพในการเข้าไปละลายของเสียในร่างกาย เพื่อทำให้เซลล์ของคุณรับอาหารที่มีประโยชน์
ด้วยคุณภาพสูงสุดของผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์มากเท่าที่จะเป็นไปได้มันคือภารกิจของเรา เราใช้เงินนับล้านดอลลาร์ทุกปีเพื่อการพัฒนาและงานวิจัย เราต้องการให้บริการลูกค้าด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ที่ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างง่ายดาย สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผลิตภัณฑ์ที่ทำงานได้อย่างแท้จริง นั่นคือหัวใจของความแตกต่างของยูซาน่า
ด้วยเหตุนี้ยูซาน่าจึงได้รับรางวัลจากทั่วโลก ในคู่มือการเปรียบเทียบของ NutriSearch หนึ่งพันห้าร้อย อันดับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในทวีปอเมริกา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ผลิตภัณฑ์ Essentials ของยูซาน่าได้รับการจัดอันดับสูงสุดมาเกือบทศวรรษ ยูซาน่า Nutritionals เป็นอาหารเสริมที่คุณสามารถไว้วางใจได้ นอกจาก Essentials ยูซาน่ายังได้พัฒนาการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณค่าทางโภชนาการที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของระบบต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะ ยูซาน่านำโภชนาการทางวิทยาศาสตร์มาใช้กับผลิตภัณฑ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เซนส์ เป็นผลิตภัณฑ์การดูแลผิวที่ได้รางวัลในสิทธิบัตรเทคโนโลยีการรักษาด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเพิ่มพาราเบนส์ก็สามารถช่วยให้คุณดูดีที่สุดในทุกๆวัน บาร์อาหารยูซาน่าให้ทั้งความอร่อยและช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและเครื่องดื่มผสมที่มีคุณภาพสูงทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตที่ซับซ้อนและช่วยควบคุมน้ำหนักด้วย ยูซาน่า Nutritionals ช่วยให้ผู้คนลดความอยากลดน้ำหนักแบบบูรณาการ เรฟทรี เป็นทางเลือกของเครื่องดื่มให้พลังงานทดแทนเครื่องดื่มทั่วไปที่มีในท้องตลาดซึ่งนอกจากจะทำให้กระชุ่มกระชวยมีรสชาติดียังดีต่อสุขภาพและมอบพลังงานที่คุณต้องการอีกด้วย การขับเคลื่อนโดยไร้คู่แข่งในผลิตภัณฑ์รูปแบบธุรกิจที่ไม่ซ้ำใครและการจัดการที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ทำให้ยูซาน่ากลายเป็นผู้นำระดับโลกในโภชนาการอาหารเสริม
ยูซาน่าพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์บาร์เสริมอาหารค่ะ
นักกีฬาวางใจยูซาน่า
เราสามารถเชื่อถือได้ว่ามันเยี่ยมจริงๆ
ผมเชื่ออย่างแน่นอนเลยว่าผมได้ทานอาหารเสริมที่ดีที่สุด
ผมจะไม่พิจารณาแนะนำสิ่งอื่นนอกจากยูซาน่าให้กับผู้ป่วยของผม
ผมเชื่อในยูซาน่า